สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมา พาน้องๆใส่สายพาน อ่าสายพานแอร์ครับผมของ โคเบลโก้ เจ็ดสิบห้า แรงม้าครับผมอ่าเรามาดูสายพานก่อนครับผม สายพานเบอร์ แปดสี่หนึ่งห้า นะครับผม แปดสี่หนึ่งห้า
มองไม่ค่อยชัด
จิ้มมันชัดๆหน่อยดี แปดสี่หนึ่งห้า
นั่นแหละ
ครับผม มา ไล่สายพานไม่ยากครับผม แล้วก็ใส่ได้เลย ใส่เข้าไปที่คอข้อเหวี่ยงครับผม แล้วก็ จะไปที่คอมแอร์ ไหน คอมแอร์ คอมแอร์ ไม่ แล้วก็ ใส่มาที่ตัวลูกรอกดันสายพานครับผม นี่เบอร์อะไร สองสาม เบอร์อะไร สี่ เราใช้ ลูกบล็อกเบอร์สิบสี่ครับผม ปรับ ตึงสายพานครับผม แล้วก็หมุนเข้านะครับผม อันนี้หย่อนไว้เยอะ จะได้ ใส่สายพานได้ง่ายๆครับผม ยังไม่ถึงไหนเลย เอาแก๊สเราโยกได้ น้อยไปหน่อย เสียงมันฝนตกเลยอะ
ไม่ตก
ทั้งหนาวทั้งฝนเลยคราวนี้ น้อง ถ้าฝนตกมานี่เรา ทำงานไม่ได้เลยนะเนี่ย อะไรเรายังเอามาไม่เยอะเราเก็บในตู้คอนเทนเนอร์เขาอยู่ครับผม เอามาเยอะเดี๋ยวฝนตกแล้วเก็บไม่ทัน
ตู้ก็ยังไม่ได้ประกอบ ให้ประกอบตู้แล้วก็พอ มาแล้ว
โอเคตึงแล้วครับผมแล้วเราก็ เราก็จะขันล็อกมูเล่ครับผม ขันล็อกมูเล่ตรงนี้ ก็ต้องใช้ปากกาย ปากกายเบอร์สิบสี่ มา ใช้ปากกายเบอร์สิบสี่ครับผมขันล็อก โอเค เรียบร้อยครับผมนะ ก็ วิธีการปรับตั้งสายพานนะครับผมใส่สายพานหรือว่าถอดสายพานครับผมของรถโคเบลโคเอ่อเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับผมก็ มีขั้นตอนอ่า ดังนี้ครับผมก็คือคลายน็อต ถ้าสมมติว่าน้องๆจะถอดนะครับผมก็คลายน็อตที่หน้ามูเล่นะครับผมแล้วก็คลายน็อตปรับตั้งสายพานนะครับผมพอสายพานหย่อนแล้วก็ดึงสายพานออกได้ตอนใส่สายพานนะครับผมเราใส่สายพานไปแล้วก็ปรับตั้งสายพานก่อนนะครับผมแล้วก็พอสายพานตึงได้ที่แล้วเราก็ขันน็อตยึดด้านหน้ามูเล่นะครับผม ด้านหน้ามูเล่มูอ่าด้านหน้าลูกรอกครับผมให้มันแน่นก็โอเคเป็นการเสร็จสิ้นนะครับผมปรับตั้งสายพาน โคเอ่อโคเบลโคเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เซนโตด้วยนะครับผมให้น้องๆที่สนใจในเรื่องการซ่อมรถนะครับผมได้เข้ามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกันนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ